สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับมากันในช่วงเช้านะครับ วันนี้เสียงผมนะครับเปลี่ยนไปหน่อยพอดีเป็นไข้หวัดนะครับ เดี๋ยวเช้านี้จะไปหาหมอนะครับพอดีแบบโอ้โหเสียงนี่แย่เลยนะครับเป็นไข้มา2วันละนะครับ ก็เรื่องราวตลาดนักเตะในวันนี้นะครับเมื่อวานผมไม่ได้ทำเนาะวันนี้ข่าวจะเยอะหน่อยนะครับ ก็จะพูดยาวทีเดียวไปเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องราวของเลโอเนลเมสซี่นะครับ เรื่องราวของเมสซี่ในเช้าวันนี้นะครับ ผมเชื่อว่านะส่วนตัวผมนะ ถ้ารอ official อย่างเป็นทางการจากสโมสรนะมันก็ทำได้แล้วนะ เพราะอะไรครับ เพราะคุณพ่อของเลโอเนลเมสซี่นะครับยืนยันแล้วนะครับว่าได้มีการพูดคุยกับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วครับ จะย้ายไปร่วมทีมสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เดี๋ยวผมจะเสนอรายละเอียดของข่าวนะครับตอนเมื่อวานนี้ด้วยนะ ที่ผมไม่ได้ทำข่าวแต่ผมอ่านนะครับ แต่ผมไม่ได้ทำข่าวลงให้นะครับ เรื่องราวมันก็ไม่ต่างกันนะครับ รวมถึงทางฝั่งบาร์เซโลนายังไงต่อนะครับ ทางฝั่งปารีสเนี่ยดูแล้วเขาไม่น่าจะยื่นมานะครับ น่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่แหละที่ได้ตัวเมสซี่ไปนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวการย้ายทีมกันช่วงเช้าวันนี้กันนะครับ ข่าวที่1นะครับผมเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของเลโอเนลเมสซี่ก่อนนะครับ เรื่องราวของเมสซี่ในเช้าวันนี้นะครับ เรื่องราวของรายละเอียดส่วนตัวนะครับ ก็มีการพูดคุยกับเป๊ป กวาร์ดิโอลาไปแล้วนะครับ แต่เรื่องสำคัญที่สุดนะครับที่เมสซี่ได้มีการพูดคุยกับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็คือเมสซี่นะครับได้ตกลงนะครับในการย้ายทีมในการเซ็นสัญญากับแมนซิตี้นะครับ ก็การเซ็นสัญญาครั้งนี้นะครับน่าจะอยู่ใน rate ประมาณ 2-3 ปี เล่นให้กับซิตี้นะครับแล้วก็มีโปรเจกต์ใหญ่ในการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้ มีอนาคตที่ชัดเจนนะครับ อีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่เพิ่งออกมาในเมื่อช่วง1ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ก็คือเลโอเนลเมสซี่นะครับได้ขอประชุมส่วนตัวกับเบอร์ตามิวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องนะครับ เพื่อหาแนวทางในการย้ายทีม ในการประชุมครั้งนี้นะครับเมสซี่ไม่ได้ไปคนเดียวนะครับเมสซี่เนี่ยเขาจะไปพร้อมกับทนายความนะครับทนายความแล้วก็คุณพ่อแล้วก็คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับเขาจะนัดกับบาร์เซโลนาประชุมเป็นการส่วนตัวนะครับ เพราะว่าในฝั่งของเมสซี่ในฝั่งของแมนซิตี้เนี่ยได้มีการพูดคุยแบบละเอียดนะครับ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ประเด็นของข่าวสำคัญอีกหลาย ๆ ข่าวนะครับ เรื่องราวของคุณพ่อนะครับ คุณพ่อนี่ก็ได้บอกกับ ตัวของประธานสโมสรของปารีสแซงต์แชร์แมงไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่า เมสซี่จะย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ฉะนั้นปารีสแซงต์แชร์แมงไม่ต้องยื่นข้อเสนอมานะครับก็คือเหมือนกับว่า ผู้ใหญ่คุยกันหมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องที่ชัดเจนนะครับ ทางฝั่งแมนซิตี้ มีอะไรอัปเดตบ้างนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูบรรทัดนิดนึงนะครับ ทางฝั่งแมนซิตี้เนี่ยเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมขออนุญาตไล่ไปทีละเหตุการณ์เนาะ เดี๋ยวเอาบาร์เซโลนาก่อนดีกว่าพอดีเจอก่อน โจเซฟมาเรเบอร์เตมิวนะครับต่อให้ลาออกไป เมสซี่ก็จะย้ายทีมเหมือนเดิมนะครับนี่คือบทสรุปอีกเรื่องนึงนะที่ไม่มีผลต่อการย้ายทีมเลยถ้าประธานสโมสรนะลาออกไปนะครับ ทีนี้ ทางฝั่งแมนซิตี้นะครับ เมื่อวานนี้เมสซี่ ได้คุยอะไรกับเป๊ปบ้างนะครับ เลโอเนลเมสซี่นะครับได้สนทนากับเป๊ปกาดิโอล่านะครับเป็นเวลา3ชั่วโมงเลยนะ เรื่องราวโปรเจกต์ของเป๊ปให้เมสซี่เข้าใจก่อนว่าการที่คุณมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยตามรายละเอียดของข่าวเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เป๊ปต้องการให้เมสซี่มาเล่นให้กับแมนซิตี้ เพื่อ ล่าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่เป๊ปต้องการเมสซี่เลยนะครับแล้วก็จะทำทุกคว้าแชมป์ทุกอย่างในโลกนี้นะครับ แล้วก็ <coughs> ทางฝั่งแมนซิตี้ ยื่นข้อเสนออะไรบ้างเมื่อวานนี้เราจะคงจะทราบมาเบื้องต้นแล้วนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นเบเนโดซิบานะครับกาเบรียลเฮซุส เอริกกาเซีย เงิน100ล้านปอนด์ ไม่100ล้านยูโรขออภัยนะครับ จะเท่ากับค่าตัวของเลโอเนลเมสซี่ เบเนโดเนี่ย ผมเชื่อว่าใกล้แตะล้านปอนด์100ล้านปอนด์นะ เฮซุสอยู่นั่นอยู่ประมาณ 70-80 เอริกาเซียเป็นดาวรุ่งนะครับนั่นอยู่มัน 60-70 ฉะนั้นบวกกับเงิน100ล้านยูโร เข้าไประดับ300ล้านยูโรแล้วครับ เนี่ยครับ ฉะนั้นมูลค่าของเมสซี่กับนักเตะ3คนบวกเงิน100ล้านยูโร มูลค่าสูงมาก ผมคิดว่านะค่าใช้จ่ายเมสซี่ครั้งนี้นะ อยู่ที่ประมาณ500ล้านปอนด์ผมเดาไว้เลยนะตัวเลขนี้ ผมว่าไม่เวอร์นะครับไม่เวอร์เพราะค่าเหนื่อยสัปดาห์ละไม่ต่ำกว่า1ล้านปอนด์ หลักๆเลยนะครับเซ็นสัญญา 2-3 ปี ที่จะเซ็นแน่ๆนะครับ ฉะนั้น ผมเคลียร์รายละเอียดแนวทางการย้ายทีมของเมสซี่ไปเกือบหมดแล้วนะครับ สรุปสั้นๆว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยจะได้เลโอเนลเมสซี่ค่อนข้างที่จะเกือบแน่นอนแล้วนะครับเพียงแต่ว่ารอทนายความนะครับไปเคลียร์ที่บาร์เซโลนากันก่อนนะครับซึ่งเป็นข่าวอัปเดตล่าสุดเมื่อ1ชั่วโมงที่แล้วนะครับก็ พบกับผู้บริหารระดับสูงทั้งหมด เมสซี่ขอย้ายทีมอย่างเดียวนะครับส่วนประเด็นการย้ายทีมเนี่ย สรุปนะครับ จะเลือกการเขาเรียกว่าไงออกจากสโมสรทันทีนะครับ กระบวนการน่าจะเป็นลักษณะอย่างนี้ก็รอติดตามกันวันนี้ต่อไปนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเอซีมิลานกันนะครับแล้วก็เรอัลมาดริดนะครับ ก็ตอนนี้นะครับในการยืมตัวนะครับบราฮิม ดิอาซเนี่ย ใช้ออปชั่นการยืมตัวและมีออปชั่นซื้อขาดด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้ไม่มีออปชั่นซื้อขาด แต่เรอัลมาดริดนะครับจะบวกข้อเสนอในการขอซื้อกลับได้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรวูฟแฮมตันกันนะครับวูฟแฮมตันก็ยอมรับข้อเสนอ 15 ล้านปอนด์ ในการเซ็นสัญญากับแมตต์โดฮาตี้ของสเปอร์นะครับมูรินโญ่ต้องการแมตต์โดฮาตี้นะครับก็ตามนี้นะครับรอเปิดตัวนะครับแฟนสเปอร์เดี๋ยวผมทำข่าวให้ขอไปหาหมอก่อนนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเชลซีกันนะครับเรื่องราวของเอ็นโกโลกองเต้เนี่ยมีแฟน YouTube ถามผมไว้นะครับวันนี้ผมตามข่าวให้แล้วนะครับว่า สโมสรเรอัลมาดริดนะครับจะยื่นข้อเสนอในการเซ็นสัญญากับเอ็นโกโลกองเต้ในราคาประมาณ60ล้านปอนด์นะครับ มาดริดในฤดูกาลนี้ผมเคยพูดไปครั้งนึงแล้วว่าเขาจะไม่ ซื้อนักเตะเลยนะครับแต่ถ้าเป็นเอ็นโกโลกองเต้เนี่ยไม่แน่นะครับก็ตามนี้นะครับ อัปเดตนะครับเบอร์เสื้อของนาธานอาเก้นะครับ ก็ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่า นาธานอาเก้นะครับจะสวมเสื้อหมายเลข6นะครับแล้วก็เฟอร์ราน ทอเรสจะสวมเสื้อหมายเลข21นะครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวของฮาเมส โรดริเกสนะครับฮาเมส โรดริเกสครับก็รับข้อเสนอส่วนตัวกับเอเวอร์ตันเรียบร้อยนะครับก็จะได้รับค่าเหนื่อยประมาณ4ล้านปอนด์ต่อปีหรือประมาณ 4.5 ล้านยูโรต่อปีนะครับก็จะเซ็นสัญญา3ปีกับเอเวอร์ตันนะครับเอเวอร์ตันได้เฮละสำหรับดีลของฮาเมสนะครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวของอารอนมอยนะครับอารอนมอยเนี่ยก็จะไปร่วมทีมนะครับในลีกจีนชื่อว่าทีมเซี่ยงไฮ้อีสเอเชียนะครับก็มีการเจรจาไปจบเรียบร้อยนะครับไม่เปิดเผยค่าตัวนะครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวของเจอร์เกนคล็อปนะครับที่พูดถึงลิโอเนลเมสซี่นะครับก็ คล็อปนี่กล่าวแบบขำๆนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยคงไม่มีโอกาสเซ็นสัญญากับลิโอเนลเมสซี่หรอกนะครับก็เมสซี่เองเนี่ยไม่เคยเล่นต่างลีกนะครับแล้วมันก็จะเป็นโอกาสที่ดีนะที่เราจะได้เห็นเมสซี่เนี่ยมาเล่นในพรีเมียร์ลีกด้วยเช่นกันนะครับทีมนั้นก็น่าจะเป็นทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่แหละนะครับคล็อปก็อยากจะเห็นเหมือนกันเนาะว่าซิตี้เล่น เมสซี่เนี่ยเล่นต่างลีกจะเป็นยังไงนะครับประมาณนี้นะครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวของไวนาดุมนะครับล่าสุดนะครับ สโมสรบาร์เซโลนานะครับยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอมาให้กับสโมสรลิเวอร์พูลเลยนะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยลิเวอร์พูลนี่ก็นิ่งเหมือนกันนะครับเพราะไม่ได้เสนอขายใครไปนะครับก็ประมาณนี้นะครับ อัปเดตเรื่องราวของสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงมั่งนะครับล่าสุดนะครับก็จะยื่นซื้อซาวิกจากลาซิโอนะครับผมเคยพูดในครั้งแล้วนะว่าดีลหลักของปารีสเนี่ยในฤดูกาลนี้เนี่ยก็คือการเซ็นสัญญากับแดนกลางอย่างซาวิกนะครับก็ค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 54 ถึง 60 ล้านปอนด์ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับสโมสรเชลซีนะครับก็เปิดตัวนะครับเทียโกซิวานะครับก็เซ็นสัญญา1ปีนะครับก็เปิดตัวอย่างไปกับสโมสรเชลซีเรียบร้อยนะครับ อัปเดตเรื่องราวของซามูเอล อุมติตี้นะครับล่าสุดนะครับเจ้าตัวไม่ย้ายทีมบาร์เซโลนาก็จะปล่อยให้ยืมตัวไปนะครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวของสโมสรสเปอร์นะครับก็เป็น ตัวของ ดิโก้คอสตานะครับอาจจะได้ย้ายมาร่วมทีมสเปอร์นะครับก็เพราะว่าแอตเลติโกมาดริดเนี่ยประกาศขายมูรินโญ่ต้องการ ตัวของดิโก้คอสตาเนี่ยมาแบ่งเบาภาระของแฮร์รี่เคนนะครับ อัปเดตเรื่องราวของทรอยดิเน่นะครับล่าสุดนะครับก็ได้รับข้อเสนอจากสโมสรเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับ กลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งนะครับก็ตามนี้นะครับ อัปเดตเรื่องราวของซันโดโตนาลีล่าสุดนะครับสโมสรเอซีมิลานนะครับก็กับอินเตอร์มิลานด้วยนะก็ต้องแข่งกันละในการเซ็นสัญญากับซันโดโตนาลีนะครับก็โตนาลีนี่ถือว่าเป็นเพชรเป็นงามเลยนะครับ อันนี้ก็ดีลจบแล้วเช่นกันนะครับล่าสุดนะครับ ลีดส์ยูไนเต็ดก็เซ็นสัญญากับแซมกินวูดของอาร์เซนอลนะครับไม่เปิดเผยค่าตัวเซ็นสัญญา3ปีนะครับ สโมสรบาร์เซโลนานะครับก็อาจจะทำดีลเซอร์ไพรส์นะครับในการที่จะส่งอองตวนกรีซมันน์เนี่ยกลับไปให้แอตมาดริดนะครับแล้วก็ให้แอตมาดริดเนี่ยแลกตัวเจ้าเฟลิกมานะครับก็ ผมเชื่อว่าดีลนี้เกิดยากนะก็ฟังหูไว้หูนะครับ อันนี้ก็ดีลจบแล้วเช่นกันนะครับสโมสรคริสตัลพาเลซก็เซ็นสัญญากับ เอลเซ่นะครับจากควีนส์ปาร์คแรนเจอร์นะครับก็เซ็นสัญญา 5 ปีนะครับค่าตัวในการย้ายทีมอยู่ที่ 16 ล้านปอนด์บวกกับอีก 4 ล้านปอนด์เป็นโบนัสนะครับ อัปเดตเรื่องราวของลุยส์ ซัวเรสนะครับก็รับข้อเสนอของยูเวนตุสเรียบร้อยนะครับก็จะไปเล่นให้กับยูเวนตุสในฤดูกาลหน้าเดี๋ยวรอการเปิดตัวการตรวจร่างกายที่มันยืนยันที่มันชัดเจนกว่านี้นะครับ อัปเดตเรื่องราวของสโมสรฟูแล่มนะครับฟูแล่มนะครับก็เซ็นสัญญากับกองหน้านะครับ2คนนะครับก็คือแฮร์ริสันลีดกับมาริโอลิมิน่านะครับก็ย้ายมาจากเซาท์แฮมป์ตันนะครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับมีแฟนเลสเตอร์ติดตามอยู่นะครับล่าสุดนะครับเบนชิเวลเนี่ยไปอยู่กับเชลซีแล้วนะครับก็ตอนนี้เองเนี่ยกำลังจะเซ็นสัญญากับนิโคลัสทาเลฟิโกนะครับราคาประมาณ40ล้านปอนด์นะครับแล้วก็ อีกคนนึงก็เป็นโรบิน โกเซนนะครับก็ประมาณนี้นะครับรอ official อย่างเป็นทางการนะครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวของเฮกเตอร์เบเยรินนะครับล่าสุดนะครับเบลินเนี่ยอาจจะไปอยู่กับสโมสรยูเวนตุสนะครับหลังจากที่ดีลของเบเยรินเองเนี่ยกับยูเวนตุสเนี่ยคืบหน้าและเจรจาไปไกลมากนะครับต้องยอมรับเลยนะผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาของยูเวนตุสเนี่ยทำธุรกิจได้สุดยอดนะครับ อัปเดตเรื่องราวของสโมสรอินเตอร์มิลานนะครับอินเตอร์มิลานก็รับข้อเสนอส่วนตัวของ ฟูลแบ็กของแมนซิตี้นะครับก็คืออเล็กซานเดอร์โคลารอฟนะครับก็ตอนนี้เองเนี่ย โรม่าก็โอเคด้วยนะครับก็ตอนแรกเนี่ยอยู่กับโรม่าแล้วเขาจะไปอยู่กับ อินเตอร์มิลานนะครับก็ตามนี้นะครับ สโมสรเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็ agree deal เรียบร้อยนะครับกับข้อเสนอส่วนตัวนะครับของอีวานโทนี่นะครับจากสโมสรปีเตอร์โบโลนะครับ สโมสร AS โมนาโคนะครับก็ประกาศเซ็นสัญญากับเควินโวแลนนะครับจากสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับในราคาประมาณ25ล้านยูโรนะครับก็ประมาณนี้นะครับ อัปเดตเรื่องราวของซลาตัน อิบราฮิโมวิชนะครับล่าสุดนะครับก็เซ็นสัญญา1ปีกับเอซีมิลานรับค่าเหนื่อย7ล้านยูโรต่อปีนะครับก็อยู่กับเอซีมิลานยาวๆเลยสำหรับซลาตันนะครับ มิเคล อาร์เตต้านะครับก็ยอมรับนะครับว่าเขาขยายสัญญาฉบับใหม่กับโอบาเมยองเรียบร้อยแล้วนะครับรอ Official อย่างเป็นทางการนะครับ ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับข่าว Official อย่างเป็นทางการนะครับข่าวเยอะนะวันนี้เยอะมากเลยผมอ่านแทบไม่ไหวเลยเสียงก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับก็วันนี้นะครับ ผมก็เมื่อกี้จบไปแล้วนะดีลที่ Official คราวนี้มารายสโมสรกันนะครับก็มีข่าวรายละเอียดเชิงลึกนะครับซึ่งเป็นเรื่องราวของเมสซี่นี่แหละเอามาเล่าสู่กันฟังที่ผมเกริ่นไปช่วงต้นรายการและไล่ลำดับไปเนี่ยเป็นส่วนของข่าว เช้านี้เมื่อ1ชั่วโมงที่ผ่านมาแล้วก็ของเมื่อวานเพิ่มรวมกันนะครับคราวนี้ มีรายละเอียดนะครับรายละเอียดลึกๆที่เราอาจจะยังไม่ทราบนะครับโดยเฉพาะเรื่องของคุณพ่อเมสซี่ก่อนนะครับ เริ่มต้นจากเรื่องราวของสโมสรบาร์เซโลนาก่อนนะครับ สโมสรบาร์เซโลนานะครับต้องยอมรับข้อเสนอละในการที่คุณพ่อของเมสซี่นะครับได้แจ้งให้กับปารีสไปแล้วนะครับ แล้วก็แจ้งจุดประสงค์ของลูกชายนะครับว่าเขาจะย้ายไปเล่นให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ คุณพ่อของเมสซี่นะครับได้เป็นคนที่เหมือนกับว่าไงอ่ะดำเนินการเรื่องราวการย้ายทีมแบบช็อกโลกของเมสซี่ในครั้งนี้นะครับ ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับตามรายงานจาก เลอกิฟสปอร์ตด้วย จอร์จ พ่อของเมสซี่นะครับ ได้พูดคุยกับเลโอนาร์โดผมเอาทางฝั่งปารีสก่อนเนาะ ไปพูดคุยกับเลโอนาร์โดแล้วนะครับแล้วก็พูดคุยกันทางโทรศัพท์นะครับโทรศัพท์คุยกันว่า จริงๆแล้วนะครับมูลค่าค่าใช้จ่ายของเมสซี่แบบจำนวนเต็มที่พูดในสื่อไว้คือ500ล้านปอนด์นะครับ ทีนี้เนี่ยราคาการขายของเมสซี่นะครับก็อยู่ที่ประมาณไม่ต่ำกว่า200ล้านปอนด์นะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้เงินสดหรือการแลกตัวนักเตะค่าตัวของเมสซี่จะไม่ต่ำกว่า200ล้านปอนด์นะครับเบเนโด กาเบรียล เฮซุส แล้วก็อิริกาเซียแล้วก็เงินอีก100ล้านยูโรฉะนั้นเกินเกณฑ์ขั้นต่ำไปละนะครับแล้วก็สัญญาของเมสซี่จะหมดลงในช่วงของซัมเมอร์นี้กับบาร์เซโลนาตาม รายละเอียดเดิมนะครับทีนี้เนี่ย เอาง่ายๆเลยนะครับ คุณพ่อจะดำเนินการให้เสร็จสิ้นโดยการไปคุยกับบาร์เซโลนาต่อไปในเร็วๆนี้นะครับก็จะไปกับทนายด้วยนะ ทีนี้ ผมจะพูดทางฝั่งบาร์เซโลนาต่อนะครับรายละเอียดลึกๆที่เมื่อกี้ผมไม่ได้พูดนะครับก็จะเป็นเรื่องราวของโจเซฟมาเรียเบอร์ตามิวนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย สิ่งเดียวที่จะรั้งให้เมสซี่อยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปได้ มีแค่ สัญญาฉบับใหม่ครับ เบอร์ตามิวเนี่ย เตรียมสัญญาฉบับใหม่ให้กับเลโอเนลเมสซี่ว่าเขาจะรักษาเมสซี่ไว้ยังไงซึ่งในเวลานี้นะครับ การประชุมสถานการณ์ ในสโมสรเนี่ยประชุมไปแล้ว ทุกคนมีความเห็นว่าไม่ควรที่จะรั้งเมสซี่อยู่แต่ตำนานที่ออกมาสนับสนุนเมสซี่เนี่ยก็ยังคงที่ต้องการให้เมสซี่อยู่เหมือนเดิมนะครับ เบอร์ตามิวเองอยากให้เมสซี่อยู่นะเพราะว่าเป็นภาพลักษณ์ของสโมสรนะแต่จริงๆแล้วถ้าฟังจากพ่อนะครับไม่น่าได้อยู่ละนะครับทีนี้ สิ่งที่จะรั้งเมสซี่ เรื่องของสัญญาปล่อยตัวนะครับ700ล้านยูโรหรือประมาณ 624.2 ล้านปอนด์นั้นเนี่ยมันต้องใช้ในปีหน้านู่นนะครับซึ่งเมสซี่เองเนี่ยจะไม่รอเวลาแล้วแล้วก็ตัวของโรนัลด์คูมานเองเนี่ยก็ไม่ได้ happy กับเลโอเนลเมสซี่เท่าไหร่นะครับฉะนั้น แน่นอนครับหาทางออกก็คือออกจากสโมสรบาร์เซโลนาแน่นอนเบอร์ตามิวจะใช้สัญญาฉบับใหม่แค่นั้นเองนะครับก็หลังเมสซี่ยากแต่ผมก็เชื่อต่อให้มีสัญญาฉบับใหม่เมสซี่ก็ไปอยู่ดีนะครับ ทีนี้ผมจะมาคุยเกี่ยวกับตัวของเลโอเนลเมสซี่เองว่าเมสซี่จะไปคุยกับบาร์เซโลนาเมื่อไหร่นะครับตามรายงานของสื่อนะครับว่าตอนนี้เองเนี่ยเมสซี่เนี่ยกำลังเดินทางไปที่บาร์เซโลนานั่นแหละนะครับส่วนการประชุมกับเป๊ปไปแล้วนะครับประชุมกับเป๊ปไปแล้วแล้วก็มีการพูดคุยอนาคตที่ชัดเจนกับแมนซิตี้ไปแล้วนะครับทีนี้กำลังจะกลับไปอยู่กับกลับไปบาร์เซโลนาทำไมนะครับก็จะประชุมกับสโมสรเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ประชุมเลยนะครับแล้วก็ ผมเอาข้อมูลจากไหน เอลพาริโอดิโซ นะครับเนี่ยข้อมูลตัวนี้ชัดเจนมากเลยนะครับรายงานมาชัดเจนเลยว่าอีกไม่กี่วันนี้ คุยกับบอร์ดบริหารของบาร์เซโลนาแน่นอนนะครับก็น่าจะหมดแล้วเนาะเรื่องราวของเมสซี่อ๋อเสื้อ เถียงกันมากเลยว่าเสื้อจะให้เมสซี่ใส่เบอร์อะไรนะครับที่เอดิฮัต ก็ จริงๆแล้วเบอร์10เนาะเบอร์10เป็นของกุล เบอร์10เป็นของกุลแต่ กุลยินดีนะครับที่จะเปลี่ยนเบอร์เสื้อใหม่ นะครับ ส่วนเบอร์11เป็นของ เซนชินโก้นะครับก็อันเนี้ยเคลียร์กันไม่ยากหรอกฉะนั้นเบอร์ที่เหมาะและมีมนต์เสน่ห์และมีความขลังมากที่สุด แล้วก็จะขายได้แบบกระจายสุดเลยนะขายหนักได้เยอะมากเลยก็คือเบอร์10ครับเดี๋ยวกุลจะให้เสื้อเบอร์10กับเมสซี่ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคริสเตียโนโรนัลโดกันนะครับวันนี้โลกก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วว่าน่าจะอยู่กับยูเวนตุสต่อไปนะครับคริสเตียโนโรนัลโดวัย 35 ปีนะครับยังคงมีความสุขกับ สโมสรยูเวนตุสนะครับฤดูกาลที่แล้วนะครับยิงไป 37 ประตูนะครับจากทุกรายการนะครับ31 ประตูจากเกาโชเซเรียอาด้วยจากการลงสนาม 33 นัดนะครับโรนัลโดเนี่ย บัลลังก์ดอร์5 สมัยสุดยอดมากนะครับเป็นฤดูกาลที่3นะครับที่เขาเองเนี่ย ยอดเยี่ยมกับทุกทีมที่เล่นให้นะครับก็ชื่นชมโรนัลโดตามนี้นะครับ อัปเดตเรื่องราวของสโมสรกาลาตาสลายนะครับแฟนกาลาตาสลายยังอยู่ไหมเนี่ยยังดูผมอยู่หรือเปล่านะผมยังจำท่านได้อยู่นะมีคนเดียวแค่นั้นแหละนะครับ สโมสรกาลาตาสลายนะครับก็ต้องการเซ็นสัญญาจากเฟสนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ในอีก48 ชั่วโมงนี้เหรอไม่เอาไม่พูดดีกว่า เอาเป็นว่าตามรายงานจากโฟโตมาร์กนะครับว่ากาลาตาสลายเนี่ยจะยื่นข้อเสนอให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเร็วๆนี้นะครับก็รอดูกันนะครับ อัปเดตเรื่องราวของสโมสรฟิออเรนติน่านะครับล่าสุดนะครับจะยื่นซื้อลูคัสตอเรล่าจากอาร์เซนอลนะครับ เจรจามานานมากเลยนะครับค่าตัวประมาณ20ล้านปอนด์เนี่ยนะครับก็ประมาณนี้นะครับอยากให้จบแย่แล้วสำหรับดีลของลูคัสตอเรล่านะครับ อัปเดตเรื่องราวของเชโก้คันทาร่านะครับล่าสุดตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยยื่นเส้นตายให้กับบาเยิร์นมิวนิกบ้างนะครับเพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะว่าค่าตัวที่ลดลงมาเนี่ยลิเวอร์พูลไม่ happy ด้วยนะครับเหลือประมาณ30ล้านยูโรอ่ะประมาณ27ล้านปอนด์ลิเวอร์พูลมองว่ายังแพงอยู่นะครับก็ตามนี้นะครับไม่รู้ว่าจะจบแบบไหนจริงๆสำหรับคันทาร่านี่นะครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวของโอวีเอเจเรียนะครับก็ย้ายไปร่วมทีมเรดดิ้งแบบถาวรนะครับก็เซ็นสัญญา4ปีนะครับ อัปเดตเรื่องราวของเชลซีนะครับในดีลของดีแคร์ไรส์นะครับเชลซีเปิดตัวไปเยอะมากนะครับตอนนี้ดีลของดีแคร์ไรส์เนี่ย เวสต์แฮมขอเพิ่มเป็น80ล้านปอนด์ครับ งานเข้าเชลซีเต็มๆแต่รอดูกันนะครับ อัปเดตเรื่องราวของสโมสรสเปอร์ครับสเปอร์เนี่ยยื่นข้อเสนอ 45 ล้านปอนด์ในการเซ็นสัญญากับนิโคโล ซานิโอโลของโรม่านะครับตอนนี้ดีลนี้ถูกปฏิเสธนะครับผมเชื่อว่าโรม่าเนี่ยต้องการเงินที่มากกว่านี้นะครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวของสโมสรอาร์เซนอลนะครับก็อัปเดตล่าสุดตอนนี้ก็คือมิเคล เตต้าเนี่ย ยืนยันนะครับว่าสโมสรเนี่ยทำสิ่งที่ถูกต้องอยู่ในการที่จะเปลี่ยน บรรดาผู้บริหารบางคน การลดค่าจ้างถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของสโมสรครับอาร์เซนอลไม่ควรที่จะจ่ายให้เงินให้กับนักเตะบางคนที่ไม่ได้เล่นนะครับก็ตอนนี้เองเนี่ยกำลังไล่เคลียร์กันทีละคนไปเลยนะครับก็ตามนี้นะครับ ล่าสุดนะครับสโมสรอาร์เซนอลนะครับกำลังจะยื่นข้อเสนอ54ล้านปอนด์ให้กับฮัสเซม เอโออาร์นะครับเพลย์เมเกอร์ของโอลิมปิกลียงนะครับเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ย เจ้าตัวอยากย้ายทีมนะครับก็ตามนี้นะครับ อัปเดตเรื่องราวของสโมสรนิวคาสเซิลนะครับก็ต้องการเซ็นสัญญากับเรียนบูสเตอร์นะครับของลิเวอร์พูลตอนนี้บูสเตอร์เองเนี่ยเนื้อหอมสุดๆนะครับก็ ยังไงอะอุ่นเครื่องเราก็เห็นไปแล้วเนาะว่าเด็กคนนี้เนี่ยกองหน้าธรรมชาตินะครับก็ตามนั้นนะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของสโมสรวูฟแฮมตันนะครับที่ต้องการเซ็นสัญญากับอูไนนูเนสนะครับ เซนเตอร์แบ็กของแอตเลติกบิลเบานะครับในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับลิเวอร์พูลแมนซิตี้นะครับแล้วก็ทีมยักษ์ใหญ่หลายๆทีมรวมถึงวูฟแฮมตันเนี่ย นูเนสมีค่าฉีกสัญญานะครับอยู่ที่ประมาณ30ล้านยูโรหรือประมาณ 26.8 ล้านปอนด์นะครับ ราคาถูกมาก แมนซิตี้ยังไม่ขยับดีลนี้นะครับส่วนลิเวอร์พูลก็นิ่งอยู่นะครับฉะนั้นวูฟแฮมตันมีโอกาสที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะคนนี้นะครับก็ตามหน้านี้ตามนี้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยวูฟแฮมตันเซ็นสัญญากับอะไรอะแมทชิจาอะไรนะซาคิกนะครับจากสโมสรแอสตันวิลล่ามาแล้ว1คนนะครับก็ตามนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวการย้ายทีมตลาดนักเตะล่าสุดในเช้าวันนี้นะครับวันนี้ต้องขออภัยเนาะเสียงผมไม่ค่อยดีเดี๋ยวผมจะไปหาหมอละนะครับวันนี้ขอทำสรุปข่าวให้กับแฟนๆก่อนและข่าวเยอะมากนะครับโดยเฉพาะข่าวที่ confirm ของเมสซี่นะครับแล้วก็รายละเอียดการย้ายทีมของทุกสโมสรเนี่ยเยอะจริงๆนะครับก็รอก็ติดตามกันไปตามเหตุการณ์นะครับ ขอบคุณ ทรูวิชั่น นะครับสดที่นี่ที่เดียว ทรูวิชั่น สนใจสมัคร ทรูวิชั่น โทร 02 700 8000 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ